อ้อนมา
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้องบิงไบยูทูบก็มีของเล่นมารีวิว เป็นของเล่นอะไรลูก
ของเล่นไดโนเสาร์
ของเล่นไดโนเสาร์
เดินเล่นไดโนเสาร์ยิงด้านด้วย
มีอะไรนะลูก
ยิงด้าน
มีบ้านด้วยเหรอ
ไดโนเสาร์ด้วย
อ๋อ
เด็กได้แล้ว เขาเด็กได้แล้ว อันนี้บินดูไดโนเสาร์นี่ดู ไดโนเสาร์จะลูกไดโนเสาร์จะลูกเธอลูกเอาอันนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามีลูกเปล่าอันนี้
อันนี้ลูก
เด็ก ไดโนเสาร์โอ้โห เรามาแกะคัตเตอร์แล้วให้ไดโนเสาร์เลยค่ะ
วางไว้ตรงข้างใน
บิงต้องหันหน้า
เลี้ยงหันที่หันหน้า
เฮ้ยไดโนเสาร์มันขึ้น บันไดมา โอ้โหมีเพลงด้วยบิงของเล่นบิงมันน่ารักอ่ะ ใช่โอ้โห
ไปปล่อยเขาแล้วไปของเขาเอง
โอ้โห ของเล่นบิงมันน่ารักอ่ะบิงชอบไหมลูก
เฮ้ยเฮ้ย
มันเดินไม่ได้อ่ะ
ก็หนูต้องไว้ข้างล่างถ้ามันขึ้นมาข้างบนแล้วหนูต้องไว้ตรงนี้เลย
อันนี้ยายจะ
เอ๊ะตรงนั้นมันเป็นแม่มันลูก อันเนี้ยแม่มัน
แม่มา
และอันเนี้ยลูกมันขึ้นบันไดลูกมันชอบเล่นสไลด์ลื่นเฮ้ย
ทำไมแม่เราทำอะไรอ่ะ
ของบิงตัวไหนของบิงตัวไหน
แม่มันทำอะไรอ่ะ
แม่มันคอยดูลูกๆว่าลูกๆเล่นอันตรายหรือไม่ ของบิงสีอะไรบิงชอบสีอะไร กิฟสอนสีสิ
หนูก็อีอันนี้
สีเหลือง นี่สีเขียวกรีนพิงสีชมพูที่พี่ไบร์ทชอบ
อ๋อ
แม่มันเคยบายบาย
ว่าแม่มันคอยบ๊ายบาย
ใช่ อันนี้ลูกมันสไลเดอร์
เดี๋ยวมันจะลังจะขึ้นมาแล้วพระแบงค์รออยู่ข้างบนนะเฮ้ยไอตัวเขียวขึ้นมาแล้ว โอ้โห
ใช่อยู่นี่
ใช่มันไหลไปแล้วอุ้ยตัวชมพูมาแล้ว
ใช่อยู่นี่
บึ้มตัวเหลืองมาแล้วตัวเหลือง โอ้โห
ขอไปได้ไหม
เฮ้ยดูสิเวลามันขึ้นบันไดอ่ะหัวมันจะงึกงึกงึกอย่างเงี้ยมันทำหัวพงกพงกอย่างเงี้ย
โอเค
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะให้น้องบิงกับน้องไบร์ทเล่นไดโนเสาร์ไปก่อนโอเคไหมบิงไบร์ท โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคลิปต่อไปนะสวัสดีจ้าบ๊ายบายบิงบ๊ายบายหน่อย